สวัสดีค่ะ ใครอยากจะชงน้ำหวานสีสวยๆแบบนี้ไว้ดับกระหาย วันนี้หวานจะมาสอนวิธีชงนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะชงนะคะ ขอดื่มโชว์สักหน่อยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ กีวี เสาวรส บลูฮาวายค่ะ น้ำเชื่อม โซดาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมน้ำสตรอเบอรี่ 40ml ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วที่เราต้องการชงค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม 20ml นะคะ แต่เราไม่ได้กดอัดไว้ น้ำเสาวรสก็เหมือนกันค่ะ 40ml ตามด้วยน้ำเชื่อม 20ml ค่ะ ต่อไปน้ำกีวีนะคะ 40ml เหมือนกันจ้า น้ำเชื่อม 20ml ค่ะ 4 แก้วที่เราจะชงวันนี้นะคะ ใช้อัตราส่วนเท่ากันหมดเลยค่ะ บลูฮาวายค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม 20ml ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็นำแก้วที่ใส่น้ำหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตักน้ำแข็งค่ะ ตักให้ครบทั้ง 4 แก้วนะคะ สาเหตุที่ใส่น้ำแข็งไปก่อนโซดานะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหวานแยกชั้นกับโซดาเป็นสีที่สวยขึ้นค่ะ ใส่ให้ครบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาใส่โซดาค่ะ โซดาครึ่งขวดเท่ากับน้ำ1แก้วนะคะ ตอนใส่เราก็คนเรื่อยๆค่ะ ให้ตัวน้ำหวานตีขึ้นมาผสมกับโซดาค่ะ จะได้เป็นสีที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ ต่อไปโซดาจะเหลืออีกครึ่งขวดนะคะ เรามาเทลงไปในแก้วที่มีน้ำเสาวรสเลยค่ะ เทไปเลยค่ะ ระหว่างเทอย่าลืมคนๆด้วยนะคะ จะได้เป็นสีสวยค่ะ แล้วก็เรามาปิดฝากันเลยค่ะ โซดาที่เหลือนะคะ แบ่งเทให้หมดขวดเลยค่ะ 1 ขวดจะชงน้ำหวานได้2แก้วนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำกีวีนะคะ ใส่โซดาลงไปเลยค่ะ กวนเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราใช้น้ำแข็งก้อนก็เลยเลอะเทอะหน่อย ถ้าเกิดชงขายสามารถใช้น้ำแข็งบดได้นะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ใส่โซดาให้ได้ครึ่งขวดพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปในน้ำบลูฮาวายค่ะ ค่อยๆกวนนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง4สี เราก็มาเตรียมหลอดค่ะ ก่อนจะดื่มนะคะ เราก็เอาหลอดคนๆๆก่อนนะคะ ให้น้ำหวานข้างล่างนะคะ ผสมกับโซดาได้ก่อนค่ะ เอามาชิมกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ชอบที่สุดเลย ระหว่างชิมก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจก็ลองทำกันดูได้นะคะ
ฝากผงชาเย็นผงชาเขียวหวานใหญ่ด้วยนะคะสำหรับในคลิปต่อไปจะมาสอนชงเมนูอะไรฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ